เอ็นตัวนี้นะครับจะใช้รับน้ำหนักแรงกระแทกส่งผ่านจากหัวเข่าต่อไปยังสันหน้าแข้ง ITB เนี่ยมันตึงมากนะครับ ความตึงของตัว ITB เนี่ยยืดแล้วเอารถล้อมาทับก็ยังไม่ขาดนะครับ สวัสดีครับ ชื่อเต้ธนพลวุฒิวัยนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดที่ Fixme Clinic นะครับ ผมจบกายภาพบำบัดนะครับ แล้วก็จบการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวจากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็จบ Sport Injury Management นะครับจากประเทศฮ่องกงนะครับทำกายภาพบำบัดมาแล้ว 15 ปีดีลกับนักกีฬามา 3,000-4,000 คนเลยครับ นักวิ่งเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬานะครับ นักกีฬาก็จะใช้สมรรถภาพร่างกายมากกว่าคนปกติ อาการบาดเจ็บของนักวิ่งที่พบบ่อยในทางคลินิกนะครับก็คือหัวเข่านะครับ เพราะว่าข้อเข่าเนี่ยเป็นข้อที่ต้องรับน้ำหนักมากเวลาเราวิ่งที่มีแรงกระแทก ก็เข่าก็จะเป็นอาการบาดเจ็บที่พบได้บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นใต้เข่าอักเสบนะครับสะบ้าขูดผิวข้อนะครับ หรือว่ามีตัวด้านข้างเป็น ITB friction syndrome ครับผังผืดด้านข้างเนี่ยมันไปสีกับตัวข้อทำให้เกิดอาการบาดเจ็บในขณะที่วิ่งนะครับ สะบ้าก็คือเป็นกระดูกสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็จะมีเอ็นต่อ มาตรงนี้นะครับ เอ็นตัวนี้นะครับจะใช้รับน้ำหนักนะครับ แรงกระแทกส่งผ่านจากหัวเข่าต่อไปยังสันหน้าแข้ง นะครับ ถ้ามีแรงกระแทกเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้เอ็นตัวนี้อักเสบได้นะครับ อันที่2ก็คือ ITB นะครับ ITB เนี่ยจะเป็นผังผืดนะครับที่ต่อมาจากสะโพกนะครับ ITB เนี่ยมันตึงมากนะครับบางทีอาจจะต้องฝึกให้ตัว ITB เนี่ยมันหย่อนด้วยตัวเองนะครับ โดยการฝึกพวกกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ITB ที่มันตึงมากนะครับ มันจะไปรับกับหัวกระดูกตรงนี้นะครับ ไปรับแล้วมันก็เสียดสีกันทำให้ตัวหัวกระดูกตรงนี้มันอักเสบนะครับ อันที่3นะครับ shin splint นะครับ ก็คือเป็นตัวกล้ามเนื้อที่อยู่ข้าง หน้าแข้งนะครับ shin นะครับ shin ก็คือสันหน้าแข้งนะครับ shin bone นะครับ มาจะแบ่งเป็น2 part นะครับ เป็น part ทางด้านหน้านะครับ เราเรียกว่า anterior shin splint นะครับ กับ part ทางด้านหลังเราเรียกว่าเป็น posterior shin splint นะครับ part ทางด้านหน้านะครับ ให้เราลากสันหน้าแข้งมานะครับ จะอยู่ทางด้านนอกนะฮะ อันนี้เป็น anterior shin splint นะครับ ส่วน part ทางด้านในนะครับ ก็จะเป็น เข้ามา หาตัวนะครับ จะเป็น posterior shin splint นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเราต้อง คลายกล้ามเนื้อที่มันเจ็บก่อนนะครับ รักษาอาการอักเสบไม่ว่าจะเป็นด้วยเครื่องเลเซอร์นะครับหรือการคลายพวกตัวกล้ามเนื้อรอบๆนะครับ อันที่2เนี่ยคือเราต้องมาดูว่า ทำไมกล้ามเนื้อตรงนี้มันถึงเจ็บนะครับ เป็นได้ตั้งแต่ ตัว ข้อเท้านะครับ มันกระดกขึ้นได้ไม่สุดนะครับ หรือว่าทักษะการลงน้ำหนักไม่ดีนะครับ เพราะว่าเท้ากับสันหน้าแข้งเนี่ยมันเป็นสัมผัสแรกของการลงน้ำหนักนะครับ ถ้าเรา มีแรงกระแทกเยอะๆนะครับ มันก็ทำให้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันสะเทือนมาถึงตัวสันหน้าแข้งนะครับ กับกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมันบาดเจ็บได้นะครับ ก็ต้องฝึกลงน้ำหนักนะครับให้เบาๆ หัวเข่าทางด้านหน้าครับในกลุ่มเขาเรียกว่า anterior knee pain นะครับก็คือการเจ็บเข่าทางด้านหน้าครับสาเหตุหลักๆครับเป็นได้2ปัจจัยหลักๆเลยปัจจัยแรกก็คือปัจจัยจากตัวเราเองนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโครงสร้างร่างกายนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อครับสาเหตุที่2ที่จะพบบ่อยก็คือเป็นเรื่องของ ทักษะการวิ่งนะครับแล้วก็โปรแกรมต่างๆที่ได้รับจากโค้ชนะครับว่ามันเหมาะสมกับสภาพร่างกายเราหรือเปล่า วิธีแก้ไขครับพวก anterior knee pain 1คือต้องตรวจร่างกายก่อนนะครับหาว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากอะไรนะครับบางคนเกิดจากตัวโครงสร้างร่างกายไม่ดี balance ไม่ดีนะครับหรือบางคนเกิดจากทักษะการวิ่งที่ไม่ดีนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 4-6 สัปดาห์พวกนี้ก็รักษาได้ไม่ยากจนเกินไปครับ แล้วแต่อาการถ้ารู้สึกว่าเจ็บมากๆวิ่งไปแค่1โลนะครับแล้วเจ็บแล้วแสดงว่าอันนี้อาจจะต้องมีการพักแต่ถ้าเจ็บไม่มากนะครับเราก็อาจจะพิจารณาในเรื่องของลดความเข้มข้นของการฝึกลงนะครับแล้วก็เน้นการทำ rehab exercise มากขึ้นครับ